สวัสดีครับ ผมจิมมี่นะฮะ รับบทเป็นเพโตครับ ตัวละครเพโตจะเป็นคนที่ เงียบๆ ไม่ไม่ค่อยพูดความรู้สึกของตัวเองไป แล้วก็ จะแต่จริงๆแล้วตัวเองคือรู้เหตุการณ์ รู้ความรู้สึกเหมือนรับรับรู้เหตุการณ์รอบๆตัวได้เป็นอย่างดี แต่ว่าตัวเองแค่ไม่พูดอะไร แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ การปะทะ ถ้าเกิดว่าเห็นการปะทะเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยก็ตัวเองจะหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าเห็นการปะทะเกิดขึ้นกับเพื่อนฝูงเนี่ย ตัวเองจะต้องทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แต่จะไม่ใช่การปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า รู้สึก สนุกครับ ด้วยส่วนตัวที่ไม่ได้แถลงข่าวมานานมากแล้ว ก็เลยแบบว่าเหมือนได้โอกาสมามาคืนสนาม เอางี้ดีกว่า เหมือนแบบว่าได้ได้มาสัมภาษณ์ได้มาอะไรนู่นนี่นั่น ซึ่งผมชอบการมาทำอะไรแบบนี้มาก ซึ่งสนุกมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่วันนี้มี สื่อต่างๆมามากมายครับ ผมก็อยากจะให้นั่นแหละมาโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่า ผมมั่นใจว่าทุกคนทั้งรวมทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงเนี่ยมันตั้งใจที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้อย่างเต็มที่ ก็อยากจะให้มันออกไปสู่สายตาผู้คนเยอะๆครับ